วันนี้ใช้วิธีสุในเกมรถบรรทุกในบราซิล วันนี้จึงใช้เป็น รถอีซูซุจีก้าไปเลย อันนี้จึงเอามาลงชุดสีใหม่ อันนี้มันแปลงมาจากวอลโว่จริงๆเอาไปแปลงเป็นอีซูซุไปเลย เป็นรุ่นจีก้า 360 เป็นรูไฟ รูละสามวะ มันถ้าเหมือนมุมออกมือนี่นัง ไม่เป็นไรโอเคครับไป ไปใช้เหมือนสีเทอร์โบมาแต่ง เราไปส่งของกัน โอ้ แม่งเอาไปก็ได้ ต้องถอยหลังนิดนึง ไป ส่งกันเลย ส่งตรงไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ใครวะ เฮ้ย มันแรงอยู่มันนี่ ลมมันแรงเกิน โอ้โห8 9เองหืมน้อยหาย โอ้น้อยหายเนี่ย โอ้ ป่า แค่นี้ กาย โอ้ โหมันทุกเหี้ยหัวลากเลย หัวลากกินแล้ววะ กำไอ้ สองล้อพ่วงแล้วไอ้เหี้ย ยังกับไอ้12ล้อพ่วงแล้ว โอ้โห ยังกับไอ้12ล้อพ่วงแล้วไอ้เหี้ย ยังกับโอ้โห ไอ้สองล้อพ่วงแล้วไอ้เหี้ยยังกับโอ้โห12ล้อพ่วงแล้ว เออล้อยี่มึงล้อเออ เอ๊ะทำไมล้อนี่มันบีบวะเอ้ยทำไมพ่วงทำไมพ่วงต่ำดีปะมันก็เกิดไปชนรถคุณว่าเอาซีดแล้วไอ้เหี้ย โอ้ แรงเกินมัน เอาติดโคเราติดนำมาก่อนเราอีกแล้ว บอกว่าให้เลี้ยวเลยว่ะ ลองเลย โอ้มันไม่เลี้ยวแบบนี้แล้ว โอ้มันไม่เลี้ยวแบบนี้แล้ว ไปนี่มันจะฉีก ปล่อยมาใส่กูไอ้เหี้ยไอ้เก๋ง ไอ้เก๋งมันปล่อยดำมันปล่อยใส่กูมันขับเร็วกว่ากูอีกไอ้เหี้ย เกินการกี่ไม้วะ นายกาบ นายกาบใช่ไหม โอ้โห นั่นไง ทะลุไปตรงไหนวะ โอ้โห โอเค โฆษณามาอีกแล้วเฮีย เป็นรถผู้ที่สองล้อหัวลากด้วย ขับช้านิดนึง อ้าว ส่งจุดไหนวะ โอ้ ส่งจุดนี้ ดูนะ วันนี้กูจะได้กำไรกี่บาทวะ <laughs> วันนี้กูจะได้กำไรกี่บาทวะ 2,000
เริ่ม
โอ้โห เอ้า ทำไมมันมาตกอย่างนี้วะ บักนะ เอ้า ครับ